นึกถึงคำนี้นะโยมว่าคนดีก็ตายคนชั่วก็ตาย ทำบุญก็ตายทำบาปก็ตายหญิงก็ตายชายก็ตายพระก็ตายโยมก็ตาย อยู่บนฟ้าก็ตายอยู่ใต้ดินก็ตายตายหมดแต่หลังจากตายเนี่ย บุญและบาปเท่านั้นเองที่จะตามไปหนีไปอยู่บนฟ้าบุญก็ตามไปบนฟ้าหนีไปอยู่ในน้ำหนีไปอยู่ใต้ดินบุญและบาปก็ตามไปใต้ดินบนฟ้าในน้ำก็ตามไปทุกที่เหมือนเงาตามตัว นะแม้จะเกิดไปเป็นอะไร นะบางชาติบางคนเกิดไปเป็นนกอีกาอีกาก็ยังถูกบ่วงไฟที่มันลอยอยู่กลางอากาศเนี่ยคล้องคอ กาก็ตัวเล็กๆฟ้าก็ใหญ่โตมโหฬารแต่ว่าถูกบ่วงไฟที่มันติดไฟแล้วหมุนขึ้นไปบนฟ้าไปคล้องคอเพราะชาติที่แล้วก็เคยไปนำบ่วงฟางแล้วก็จุดไฟไปคล้องคอวัวหนีไปอยู่บนท้องฟ้าเป็นอีกาก็ บาปก็ตามไปบนฟ้าหนีไปอยู่ในน้ำก็ยังถูกเขาจับถ่วงน้ำด้วยการที่ว่าเป็นตัวการกินีทำให้เรือเนี่ยไม่แล่นต่อไปได้หนีไปอยู่ใต้ดินไปเป็นไส้เดือนไปเป็นคางคกจิ้งจกตุ๊กแกอยู่ที่ไหนบุญบาปก็ตามไปทุกที่จริงๆโยมคนทำบุญก็ตายคนทำบาปก็ตายคนทำชั่วก็ตายคนทำดีก็ตายทหารตายตำรวจตายรัฐบาลตายทุกคนตายไม่มีใครรอดสักคนเดียวแต่หลังจากตายชีวิตต้องรับผิดชอบกันต่อไปแต่ก่อนที่หลังจะตายตอนเป็นๆก็มีนรกบนดินมีสวรรค์บนดินก็ทุกคนรู้กันดีว่าใจที่ตกนรกเนี่ยมันรุ่มร้อนใจที่จมนรกมันเป็นจิตใจที่วุ่นวายใจที่เป็นสวรรค์มันโล่งโปร่งเบาสบายเมื่อสวรรค์นรกมันก็อยู่บนดินตรงนี้ด้วยหลังจากตายก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งดังนั้นเมื่อตอนเป็นๆได้สร้างสิ่งที่เป็นนรกและสวรรค์ไว้นั่นก็คือการจมนรกการขึ้นสวรรค์ตอนเป็นๆหลังจากตายก็ไปตามที่ตนได้ทำไว้ทุกคนตายหมดคนทำบุญก็ตายคนทำบาปก็ตายป่วยก็ตายไม่ป่วยก็ตายติดโควิดก็ตายไม่ติดโควิดก็ตายตายเกลี้ยงทุกคนไม่มีเหลือสักคนเดียวฉะนั้นก่อนจะตายให้สร้างสวรรค์ที่นี่ไม่สร้างนรกเบื้องหน้าก็ไม่ต้องถามใครว่าฉันจะไปนรกไหมเพราะสวรรค์มันเต็มหัวใจตรงนี้ ไม่ต้องรอให้ใครพยากรณ์ขอเจริญพรวันนี้
แสงเงินแสงทองพระอาทิตย์จับขอบฟ้าแล้ว เช้านี้ที่อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา กำลังเดินทางไปวัดที่จะทอดกฐินเช้านี้ ซึ่งยังไม่ทราบเหมือนกันว่าชื่อวัดอะไรแต่โยมส่ง location มาให้ นะโยมพี่อ้อยโยมพี่หนึ่งนะไปเป็นเจ้าภาพทอดกฐินแล้วก็ลงชื่อให้พระอาจารย์ไปเป็น ประธานร่วมในการทอดกฐินด้วย เช้านี้เห็นพระอาทิตย์ จับขอบฟ้าแล้วอีกซีกโลกหนึ่งก็คงจะมืดแล้ว นะเรากำลังได้รับแสงอาทิตย์ณซีกโลกนี้อีกซีกโลกหนึ่งก็กำลังมืดลง ชีวิตก็คงเป็นแบบนี้ ถ้าวันนี้ชีวิตของใครกำลังย่ำแย่ กำลังอยู่ในคราวที่กำลังมืด ก็อาจจะต้องรู้สึกดีใจ ว่าอีกชีวิตหนึ่งเขากำลังได้แสงสว่าง ถ้าเรามองชีวิตตัวเราเองว่าชีวิตของเรากำลังมืดชีวิตของเรากำลังย่ำแย่ ก็คงจะเป็นความทุกข์ แต่ถ้าเรามองว่า ชีวิตของเราอาจจะกำลังแย่ที่ต้องเลี้ยงดูคนอื่นได้รับความลำบาก แต่ถ้ามองชีวิตตัวเองก็คงจะไม่เห็นความสุขอีกมุมหนึ่ง ก็คือคนที่เรากำลังเทคแคร์ดูแลให้เขามีความสุข ชีวิตของพ่อแม่ทุกคนก็คงจะมีความทุกข์บ้างในการเลี้ยงดูบุตรหลาน แต่อีกมุมหนึ่งบุตรหลานก็กำลังมีอนาคตกำลังมีชีวิตที่ดี ขอให้พ่อแม่ทุกคนได้มองดู ว่าอีกซีกโลกหนึ่ง ก็คือ ลูกกำลังมีอนาคตที่ดีบนความเหนื่อยยากความลำบากของเราทุกๆคน เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเช้านี้ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา เดินทางมางานทอดกฐินนะโยมพี่หนึ่งโยมพี่อ้อยมาเป็นเจ้าภาพและให้พระอาจารย์มาเป็น ประธานร่วม นะโยมบอกว่าเดี๋ยวจะมีการแห่รอบหมู่บ้านเอาพระอาจารย์นั่งบนรถนู่นนี่นะบอกโยมอย่าอย่าทำแบบนั้นเด็ดขาดห้ามทำแบบนั้นเด็ดขาด นะไม่เอาไม่เอาอย่าให้พระอาจารย์ต้องเป็นอะไรที่ดูแปลกๆห้ามเชิดชูห้ามยกยอ ห้าม นะแสดงอาการปลาบปลื้ม ให้เห็นเป็นเรื่องธรรมดา พระองค์หนึ่งมาเยี่ยมวัดก็ดีใจแล้ว นะอย่าอย่าทำให้อาตมาอึดอัดใจนะยินดีที่จะไปช่วยในทุกที่ทั่วประเทศไทย นะ ก็ขอให้ปฏิบัติเหมือนกับเป็นเพื่อนคนหนึ่งธรรมดาธรรมดาขอแค่อย่าลูบหัวก็พอ <laughs> ขอแค่อย่าลูบหัวก็พอ นะมีข้าวมีน้ำเลี้ยงสักจานหนึ่งน้ำสักแก้วหนึ่งก็เพียงพอแล้ว พระอาทิตย์ ขึ้นแล้วโยมเช้านี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ก็ขอให้วันนี้นะมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นที่นี่ ที่อเมริกาก็คงจะเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ตกดิน มืดแล้วที่โน่น ก็นึกอุปมาธรรมะว่า มีหลายคนที่กำลัง เหนื่อยหนักลำบากกับชีวิตตั้งคำถามว่าวันนี้เราจะต้องไปทำงานซ้ำๆเดิมๆเพื่อที่จะดูแลชีวิตคนอื่นอีกแล้วหรือ แล้วมันจะได้หยุดเมื่อไหร่ ไม่เป็นไรหรอกโยมวันนี้เหนื่อยพรุ่งนี้ก็เหนื่อย เชื่อเหอะมะรืนนี้ก็เหนื่อยอีกทั้งชาติก็ต้องเหนื่อยอยู่แบบนี้แหละ แต่เหนื่อยเพื่อใคร พระอาทิตย์ขึ้นที่นี่แสงสว่างขึ้นที่นี่อีกซีกโลกหนึ่งกำลังมืด ชีวิตของเราอาจจะดูไม่สบายนักไม่สะดวกนัก แต่เราทำให้คนอื่นได้มีชีวิตที่สะดวกที่สบาย มองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นที่โน่นเถอะดีใจกับคนที่ประเทศไทยที่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์นะคนอเมริกานะ และโยมจะมีความสุขว่าที่โน่นสว่างแล้วอย่างน้อยที่นี่มืดก็จริงแต่เราก็ยังได้พักผ่อน ชีวิตคนก็เช่นเดียวกันนะถ้าหากว่าชีวิตใครกำลังมืดกำลังย่ำแย่ ก็ขอให้นึกว่าเรากำลังทำให้ชีวิตอื่นสบาย ทหารหาญทุกคนนะอาตมาพระอาจารย์ขอให้เป็นกำลังใจให้นะ ที่ชีวิตของทหารกำลังเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย แต่ก็ทำให้คนอื่นได้นอนหลับกินอิ่ม นะหลับเถิดปวงประชาทหารกล้าจะคุ้มภัย หลับเถิด นะหลับเถิดปวงประชาตำรวจกล้าจะคุ้มภัย นะนะชีวิตบางคนอาจจะไม่สะดวกนัก เห็นพระอาทิตย์เช้านี้ก็เป็นธรรมะเตือนใจขอให้รุ่งอรุณเช้านี้จงเป็นรุ่งอรุณที่ เจริญแก่ท่านสาธุชนทุกทุกท่าน ตอนนี้พระอาจารย์กำลังหลงทางอยู่ แล้วจะไปยังไงกันต่อเหลืออีกยี่สิบห้ากิโลเมตรก็จะถึงวัดที่จะไปทอดกฐินเช้านี้ อืม แล้วเราจะจะเจอวัดไหมเนี่ยโยมนำ
เจอแต่คลองตอนนี้
เจอแต่คลองตอนนี้ จี พี เอส พามาหลงไปยังไงพาเราเข้าดงอ้อยกันแล้วเช้านี้ แล้วมันจะไปยังไงกันต่อชีวิตเรานี่
เขาตัดอ้อย
ถ้าไม่หลงมาก็ไม่เจอซาเล้งคันนี้นะ
ใช่
ไม่เจอไอเด็กตัวเล็กที่นั่งซ้อนท้ายเนี่ยแหละ แหมไอตัวเล็กก็ไม่ลงมาบอกทางเราซะหน่อย <laughs> แล้วเนี่ยพาเรามาวิ่งในเส้นทางอะไรเนี่ย
คลองชลประทานอ่ะ
โอ้ยคลองชลประทานถนนเยอะแยะ ตั้งกี่หมื่นกิโลเมตรอีกกี่หมื่นตารางกิโลเมตรพาเรามาวิ่งเนี่ยมาเจอหมาตัวดำๆเนี่ย เออ อ้าวโยมพี่อ้อยโยมพี่หนึ่งอยู่ที่งานแล้วตอนนี้ทีมงานจังหวัดตราดมาถึงกันเมื่อวานเย็นแล้วพระอาจารย์ยังไม่ถึงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพระอาจารย์ทำเวลาแล้วนะเนี่ย นะวิ่งแบบไม่ต้องมีหลุมก็แล้วกันเนาะ ข้ามหลุมไป <laughs> อ่ะพระอาทิตย์ขึ้นเช้านี้ขอให้เป็นสิริเป็นมงคลแก่ชีวิตของเราทุกทุกคน อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ประมาณเที่ยง นะจากโคราชอำเภอบัวใหญ่ ก็ไม่ทราบว่าช่วงเย็นนะจะบรรยายธรรมที่วัดดอนเมืองประมาณหกโมงได้ไหม เดี๋ยวลองดูเวลาก่อน เพราะวัดดอนเมืองบอกไว้ว่าวันเสาร์พระอาจารย์อยู่ตรงไหนใกล้ๆดอนเมืองนิมนต์มาบรรยายที่วัดดอนเมืองหน่อย นะญาติธรรมญาติโยมชาวดอนเมือง นะอยากจะพบนะขอให้มาบรรยายธรรมให้ขวัญให้กำลังใจแก่ชาววัดดอนเมือง นะ ก็เดี๋ยวดูซิว่าวันนี้จะทำเวลาได้ไหม นะถ้าถึงวัดดอนเมืองสักจากที่นี่ออกไปเที่ยงถึงดอนเมืองสักห้าโมง ใช่ไหมบรรยายที่ดอนเมืองเสร็จสองทุ่มสองทุ่มก็วิ่งจากดอนเมืองกลับไปจังหวัดตราดก็น่าจะถึงวัดสักประมาณตีหนึ่ง ตีหนึ่งพอพรุ่งนี้เช้าที่วัดวันอาทิตย์นะโยมก็มาฟังธรรมกันตั้งแต่เช้า แล้วก็มาสวดมนต์ ประจำวันอาทิตย์ อ่ะลองดูว่าจะยังมีชีวิตอยู่จนถึงพรุ่งนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบ ชีวิตต้องว่ากันวันต่อวันนะโยมนะไปจริงจังอะไรกับมันมากมายไม่ได้บางทีมันก็ปุ๊บปั๊บเนี่ยนกบินบินตัดหน้าอาจจะชนนก นกอาจจะไม่ตายแต่เราอาจตายก็ได้ อ่ะสาธุสาธุอนุโมทนา เออเมื่อคืนพักอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม จังหวัดนครราชสีมา อาจารย์มหาธรรมนูญไม่อยู่ด้วย ก็เลยเข้าไปพักต้องขอกราบขอบพระคุณคณะสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรม จังหวัดนครราชสีมาและนายโยม โยมพี่ปูเป้ นะผู้บริหารศูนย์เทอร์มินอลทเวนตี้วันโคราชนะเมื่อวานก็เข้าไปเยี่ยมที่ออฟฟิศ ที่สำนักงานให้กำฝันให้กำลังใจนะเพราะว่าเจอภาระเจออุปสรรคหนักๆเหลือเกินกับชีวิตแล้วก็โยมต่อ นะโยมต่อโยมพี่ปูเป้นะก็ได้ ต้อนรับดูแล น้ำร้อนน้ำชานะฉันน้ำนั่งคุยกันให้ขวัญให้กำลังใจกัน นะก็ขอให้ทำงานได้สะดวกราบรื่นยิ่งขึ้นและทุกๆท่านก็เช่นเดียวกัน ขอให้มีชีวิตที่เจริญเจริญสาธุ อาตมากำลังหลงทางอยู่โยม หลงทางเสียเวลา หลงป่ายาคา ยิ่งเสียเวลากว่านี้ตั้งเยอะ เออ